วันนี้เราอยู่กันที่พัทยา
มาพัทยาครั้งนี้นะคะพลอยและแก๊งเพื่อนเนี่ยจะมากินกะเพรา
ใหญ่มาก จะกินหมดยังไง
ทุกคนฟังไม่ผิดหรอกกะเพรานี่แหละของธรรมดาแต่พัทยาร้านนี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะทุกคนเพราะเขาให้เป็ดมาทั้งขาแบบนี้ นี่เป็นไงล่ะดูตอนถือสิใหญ่เท่ามือเลยรสชาติก็แสบลิ้นนะเพราะว่าพริกเน้นๆขนาดคอกะเพรายังชอบ
เริ่มเผ็ดแล้ว
มันเผ็ดเกินอ่ะ
แต่พลอยไม่ได้มาร้านนี้ร้านเดียวนะคะมีแวะเล็กแวะน้อยกิน
หวานมาก
ใช่ปะ
ซาชิมิต่อด้วยคาเฟ่เรียกได้ว่ามาพัทยาทั้งทีเนี่ยต้องเอาให้คุ้ม
ตอนนี้เรามาถึงกันที่หาดลับพัทยานะคะ
ร้านอะไร หาดลับ
อยู่ที่นาเกลือ 18 ซึ่งเดี๋ยววันนี้ เราจะมากิน หมึกช็อต
แล้วก็มันจะเป็นเหมือนตลาดลับๆอยู่ที่หาดนี้ที่เขาขายพวกของสดของทะเล อยู่ข้างหน้าเราเดี๋ยวเราเลี้ยวทางไหนได้บ้าง
เราเข้าทางไหนได้บ้าง เราทะลุนี่ไหม
ทะลุนี้ก็ได้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ร้านพี่เขาซาชิมิ18อ่าวหมึกกล้วยนี่คือทำเป็นซาชิมิ
นี้ได้ burn ไฟได้
burn ไฟได้ซาชิมิได้ไม่ได้มีไซส์เดียวก็คือเป็นหมึกกล้วยหลากหลายไซส์
เริ่มต้นที่70 บาทพี่
แต่ถ้าอย่างตัวใหญ่สุดนี่เท่าไหร่อ่ะ
400
โอ
400 ก็ตามตัว
้ ใหญ่มาก
งั้นเดี๋ยวเราลองมาหมึกกล้วยไหม
ดี
กินไซส์ไหนถึงจะพอดี อันนี้น่าจะใหญ่ไปป่ะสำหรับเรา
ใหญ่ไปหน่อย
ร้อยกำลังดี
ไซส์ 100
ไซส์ 100เดี๋ยวลองหยิบไซส์100ฮะ น้องจะเปลี่ยนสีเวลาน้องตกใจ
อุ้ยเปลี่ยนสีจริงด้วย แล้วน้องจะพ่นไหมคะ
ไม่พ่น
อุ้ย
อันนี้ก็คือสดจริงๆนะเพราะว่า
สดมาก
แต่เวลาก็คือพี่เขาจะลอกพวกเขาเรียกอะไรหนังอะพี่
ตรงแกนกลาง
แล้วก็ทำความสะอาดมันนะฮะ
ไม่ทานเลยนะ
ทานเลยครับทานเลยครับ
ทานเลยจ้า โอเค
เดี๋ยวนั่งทานกัน
มา
ได้เวลากินกันเรานั่งกินกันตรงข้ามร้านพี่เขาแหละมีเก้าอี้วางอยู่เผื่อใครตามมา
ใช่ อันนี้จะมี 2น้ำจิ้ม เป็นโชยุวาซาบิกับซีฟู้ด
ให้ดูเนื้อก่อนไหม เนื้อใสมากก็คือเพิ่งหั่นเมื่อกี้เลยอะ
โอ้โหใสจริง
เนื้อใสแบบใส เหมือนวุ้นเลยอะ ส่วนตรงตาที่เป็นหัวเขาอะยังขยับอยู่เลย
เป็นไง
ดี
นี่หนูจิ้ม
สด ตัวปลาหมึกคือ หวานเลยสดมาก
หวานหนึบอ่ะ
หวานหนึบและกินง่ายไม่ใช่แบบเหนียวๆอ่ะ
ไม่มีกลิ่นคาว เดินไปตรงนู้นก็น่าจะมีอีกนะ
ข้างในจะเป็นร้านอาหารร้านบัวทอง
ที่เป็นตามสั่งป่ะคะ
ใช่
ที่หนูส่งว่าแบบว่าหนูอยากมาร้านนี้
ก็ว่าอยู่ว่าเห็นคนอ่ะเดินเลยตลาดไปแล้วหายไปทุกคนเลยนึกว่าตกน้ำงั้นเดี๋ยวเราไปต่อเราฝากร้านหน่อยดีกว่าร้านนี้ชื่อว่าร้านซาซิมิ 18อ่าว
โอเค ซาชิมิ 18 อ่าว
กรมประมง
ชายหาดวงอมาตย์
วงอามาต
โอเคเดี๋ยวเราไปร้านบัวสะอาด
จะฝากไว้ด้วยฮะ
<laughs>
<laughs>
นี่
กูว่าอยากไปร้านเหล้าแล้วล่ะอันเนี้ย
โอเคเดี๋ยวเราไปร้านบัวทอง
<laughs> เดี๋ยวไปดูว่าบัวทองน่าแวะไหมตามมันมา ระหว่างเดินก็คือเสิร์ชหาร้านบัวทองก่อน ว่าเขากินอะไรกันนี่ถึงแล้ว
นี่ร้านบัวทอง
โอ้ จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าร้านนี้มาด้วยบังเอิญเนาะ
ใช่
มาดูเมนูกันบ้างราคาเนี่ยจะอยู่ที่ ถ้าเป็นอาหารจานเดียวอ่ะเริ่มต้นอ่ะ60 บาท
เนี่ยถ้าเป็นอย่างเป็นพวกแบบผัดซีอิ๊วกุ้งหรืออะไรเงี้ยเป็นอาหารตามสั่งมันก็จะอยู่ที่ราคาแบบ80 บาท 60 บาทอะไรอย่างนี้
80 บาท โอเคงั้นเดี๋ยวสั่งอาหารกันทุกคน
โอเคตอนนี้ขอนั่งดูบรรยากาศก่อน ของหนูเยอะมาก
<laughs> โคตรเยอะจริง
มา
มาลองกัน
ลองเลย กรุบ
เป็นคำ
อุ้ยแต่ว่าเขาทำรสชาติดีเลยนะ
ปลาหมึกอร่อยเลยอ่ะชอบเลย
ลองกุ้งบ้าง
ลองใส่ซอสดู
กุ้งเนื้อแน่นมากแบบไม่ยุ่ยเลยอ่ะ
กุ้งยังหนึบอร่อยจัดฉันรักกุ้ง จัดเลยพวกนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
กรอบข้างในมีเนื้อ
เดี๋ยววิธีการกินปูนิ่มอ่ะฉันไม่ค่อยชอบกินตรง texture เนื้อมันต้องกินตรงที่เป็นเหมือน
กรอบกรอบ
ใช่เป็นเปลือกเขาอ่ะเพราะว่าปูนิ่มอ่ะมันเป็นเขาเป็นปูที่ลอกคราบมาเนาะ ทำให้ตรงเปลือกเนี่ยกินได้แล้วความพิเศษของเขาคือความกรอบของเปลือก
อันนี้ผัดเปรี้ยวหวานเป็นราดข้าวอยู่ที่80 บาท
80 บาทคือทะเลรวมนะทะเลรวมเขาคือเป็นปลาหมึกกับกุ้ง
น้องปูน่าจะอยู่ที่ประมาณ250 บาท
เพราะว่าน้องปูเขามีความแพงอยู่แล้วแล้วยิ่งเป็นปูนิ่มไปอีก ก็บวกราคาแล้วนี่เป็นกับข้าวอีกแล้วก็ร้านนี้นะฮะเปิดทุกวันเลย
ตั้งแต่9 โมงไปจนถึง2 ทุ่มแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยแนะนำว่าให้รีบมาเพราะว่าคนเยอะแน่นอน
แล้วเดี๋ยวเราไปมีไปต่อกะเพราเป็ด กะเพราเป็ดอันนี้ก็เครื่องเยอะถูกเหมือนกัน
ให้เยอะมาก
แต่นั้นเป็นเป็ดที่อยู่จากในทะเล <laughs>
ก็ตอนนี้มาอยู่ที่ร้าน
ร้าน ที่เราตั้งใจมาในวันนี้
ใช่ ชื่อร้านว่ากะเพราคุณติ๊ก
ร้านใหญ่มากแล้วก็ คนก็เยอะพอสมควรเลยนี่ขนาดยังไม่เที่ยงเลยนะร้านน่านั่งบรรยากาศโล่งดีเดี๋ยวเรามาดูกันที่นี่มีเมนูเด็ดก็คือ
เป็ด
เป็ดตุ๋นอ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูที่โต๊ะว่ะเข้ามา นี่ให้ดูของ ทุกคนเห็นภาพตรงนี้แล้วจะนึกว่าบุฟเฟ่ <laughs> ไม่ใช่
เยอะเวอร์
ใหญ่มาก
นี่อันนี้ให้ดูก่อนว่าอันนี้เป็นแบบธรรมดา
เราสั่งมามีเอานี้เมนูอะไรบ้างกะเพรา
อันนี้เป็นกะเพรา
มี
กะเพราเป็ด
ผัดกระเทียม
ใช่อันนี้ก็เป็นกะเพราพิเศษ
และ มีเกาเหลาเป็นแบบว่าเป็ดตุ๋นเป็ดตุ๋น
ใช่ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ในหัวว่าเลยป่ะ จะกินหมดยังไง
คือที่ร้านนะฮะจะมีธรรมดากับพิเศษ
ใช่ธรรมดาอยู่ที่
ธรรมดา อยู่ที่ 70 บาทพิเศษคือ130อันนี้คือเมนูพวกเป็ด
70
เรามาดูธรรมดาก่อน คือถ้าเป็นธรรมดาเขาจะให้ซี่โครงตุ๋นนะที่มาทำเป็นกะเพราอ่ะหนึ่งน่องเต็มๆหนึ่งซี่โครงหนึ่งสะโพก
แต่ดูความเป็นแบบว่าพริกกะเพราเขาอะ
แต่ร้านเนี่ยก่อนมาก็คืออ่านรีวิวมาเขาบอกว่ามันจะ เผ็ด
มาก
ค่อนข้างปี๊ดปาด ทอดกระเทียมนี่คือพิเศษคือจะมีให้สองน่องด้วยกันแต่ข้าวอ่ะจะเห็นแต่เมื่อกี้ร้านนี้เขาจะให้ข้าวเยอะอยู่แล้ว
เยอะ
ให้ดูความกร้าน ความแบบกรอบๆเนื้อแน่นๆ
อันนี้คือไม่ได้เอาเป็ดธรรมดามาทอดนะเขาเอาเป็ดตุ๋นมาทอดอีกที
ถ้าเป็นตุ๋นมันก็จะคือมันจะกรอบอันนี้เมื่อกี้จับแล้วสัมผัสจะกรอบแต่ข้างในมันจะ นุ่ม แบบ very good ซี่โครงนะ
นี่ซี่โครง
ยักษ์ป่ะ
ใหญ่มาก
ตอนจานนี้มาเสิร์ฟเนี่ยมาทางให้ยักษ์กินนะเยอะใหญ่ขนาดนี้
อันนี้คือพี่แท้ไปแล้วป่ะ
ยังไม่ได้แท้แค่ mock up ตอนถ่ายรูปความพิเศษเขาคือเขาสามารถ mix แบบครึ่งหนึ่งเป็นเป็ดครึ่งหนึ่งเป็นซี่โครงเช่นอันนี้ที่เราสั่งมา เป็นเกาเหลาสองแบบ มีเป็ด ตุ๋นแบบชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยวขอตักให้ดู เรืองแสงมาเลย ตามด้วยซี่โครงอีกสองท่อนที่แบบ
ซี่โครงในนี้ใหญ่มาก
โอ้หมูตัวนี้คือตัวเท่ารถยนต์นะเนี่ย <laughs> ไปไกลละไปไกลไปไกลไปไกลอันนี้คือปลาอินทรี เขาบอกว่าเนื้อปลาเขาอะที่นี่ก็จะแล่แบบใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆแล้วก็แล่เอง้
โอ
อ๋อแล้วเวลาเสิร์ฟมาใช่ป่ะเขาจะมาให้กับเขาเรียกพริกน้ำปลาแต่จริงๆแล้วมันคือน้ำจิ้มกับเป็ดตุ๋น
น้ำจิ้มเปรี้ยว
น้ำจิ้มเปรี้ยวกับเป็ดตุ๋นผมขอนี้แล้วกันนะ
ใน
คนละ
โอ
ห้องไหม้
อุ้ย เข้มข้นเวอร์
กรอบนอกนุ่มในจริง
ข้างนอกมันเป็น feel แบบน้ำมันหอยอ่ะ
อยากให้ดูความนุ่ม นุ่มแบบ very นุ่มตอนมาเสิร์ฟเรามุมเราว่า เหมือนจะแข็งและแห้งแต่ข้างในอ่ะมันฉ่ำ
นุ่มมาก
ฉ่ำและนุ่มด้วยความที่ตุ๋นมา เลยเป็นเมนูที่ work เลยอ่ะ อร่อย
นี่ ต้องขออนุญาตใช้มือนะเพราะว่าแบบซ่อมไม่ได้จริง
เนื้อโคตรเยอะ
ไม่ต้องใช้แรงเลยอ่ะ
คือถ้าให้คุณยายกินได้ไหม
อาจจะไม่ได้เพราะว่าต้องเคี้ยว
อ้าว <laughs> ฉันจะลองน้ำจิ้มให้ดูให้กล้องอินเสิร์ตสู้ แมปเข้าให้
เค็มปะ
เค็มเปรี้ยว ตามสูตรเลย
แนะนำ นี่
เธอกินเผ็ดอ่ะเธอลองให้ฉันก่อนได้ไหมลองก่อนฉันได้ไหม
ได้
แต่ขนาด
นุ่มอ่ะตัวเนื้อเผ็ดข้างนอกแต่อาจจะไม่ได้เผ็ดมากถ้าเราไม่ได้กินเริ่มเผ็ดแล้ว แต่ด้วยความเผ็ดอ่ะมันต้องกินคู่กับใบกะเพราอะไรเงี้ยเพราะว่ารสชาติซอสอ่ะมันจะอยู่ที่ตัวกะเพรามากกว่ามันต้องกินคู่กันแต่ถ้าถึงความเผ็ดคือเผ็ดปูดปาดปี๊ดๆเลย
ส่วนเป็ดตุ๋นนะก็ตุ๋นมาฉ่ำๆเข้าเนื้อดีแต่พอถ้าคุณกิน เป็ดทอดไปแล้วอ่ะคุณจะหลงรักเป็ดทอดมากกว่ามันผม ก็เลยลองเอากะเพรามา featuring กับซี่โครงทอด
ดี
โอ้แซ่บเลยอ่ะ แซ่บแบบ ไปต่อไม่ได้ฉันนะ
ผมชิมปลาอินทรีใช่ไหม
นะ ขอบคุณมาก
คือผมไม่กินเผ็ดผมขออนุญาตขูด แต่ปลานี่ชิ้นแบบโคตรเบิ่ม ถ้าดูจากอันเนี้ย มันจะเป็น feel แบบเหมือนจะฉ่ำแต่พอกินเข้าไปมันจะมีความแข็งของเนื้อปลามันมาสู้กันอยู่เป็นเหมือนกะเพราที่ผัดมาแฉะแฉะ ถ้าสมมติใครชอบแบบกินกะเพราแล้วแบบ น้ำมาราดข้าวอะไรเงี้ยอร่อยเลย เขาบอกว่ากะเพรา lover เลยคนเนี้ย
คนนี้กะเพรา lover แล้วก็กินเผ็ด lover
ชอบกินกะเพรามาก
แล้วกินเผ็ด lover ด้วย
โหเผ็ดอ่ะ
คนกินเผ็ดจะบอกเผ็ด
มันเผ็ดเกินอ่ะ
เผ็ด ขอว่าเผ็ดจริง
ปกติชอบกะเพราแบบไหน
ชอบแบบนี้แหละครับแต่ว่าไม่ได้ใส่พริกเยอะแค่นี้
อ๋อชอบแบบนี้
ใช่
คือถ้าใครมาแนะนำให้กินซี่โครง
ใช่
ซี่โครงหมูทอดกระเทียมด้วยนะ จะ work มากๆแต่ถ้ารอบหน้าไม่รู้ว่าเขาทำได้ไหมนะถ้าเขาคิดว่าเขาสามารถเกลียดได้ผมว่าซี่โครงทอดกับทอดมาแล้วเอามากับน้ำกะเพราเมื่อกี้ลองกิน มันลดความเผ็ดได้แล้วอร่อย ส่วนเป็ดทอดกระเทียมก็ work
ถ้ากะเพราอย่างเดียวมันค่อนข้างเผ็ดมาก
เผ็ดมาก
แต่ว่าใดๆคือซี่โครงดีมากคือทั้งร่อนแล้วก็รสชาติแบบกำลังพอดี
ดีมาก ใช่เป็ดทอดซี่โครงเป็ดตุ๋นทอดอ่ะก็ดี เพราะฉะนั้นทอดกระเทียมห้ามพลาดครับ
ถูกต้องทีมงาน
ชวนเลย แมสมาก
ซี่โครงเหมือนกันมันเป็นไปอย่างอื่นไม่ได้เลย
ใช่
จริงๆอย่างเดียว
ชอบอะไรชอบอะไร
กะเพรา
ยังไงก็
อ่ะฝากร้านนะฮะร้านชื่อร้านว่ากะเพราพี่ติ๊ก
กะเพราคุณติ๊ก
คุณติ๊กอยู่บางละมุง2นะฮะมาได้ใครมาชลบุรีก็เปิดทุกวัน9โมงถึงบ่าย2ของก็หมดแล้วเดี๋ยวเราไปดับเผ็ดที่คาเฟ่ช่วงเย็นมาแต่วันนี้ถือว่าวันนี้กูดนะผมอยากเอาซี่โครงนี้กลับบ้านอร่อย
อยากเอากลับบ้านแบบให้คนอื่นกิน
อยากกลับบ้านเลย โอเคกินกัน
บ้านโอเค
เราก็เลย
เรามาต่อกันยามเย็นฮะ
ที่ร้านบูสเปซนะคะนี่
บูสเปรสทำไมเราถึงมาเลือกร้านนี้ฮะ
เพราะว่ามันติดริมทะเล
และก็บรรยากาศดี
บรรยากาศดี
ร้านบูสเปซเนี่ยคือจริงๆเขาเป็นโรงแรมด้วยเป็นโรงแรมแล้วก็มีคาเฟ่อยู่ด้านหลังก็เดี๋ยวเรามาวันนี้เดี๋ยวมีสั่งเมนูมาให้ดูด้วยว่าทางร้านเนี่ยขายเมนูประมาณไหน
ใช่ ก็
ฮึบ ได้มาแล้ว เธอสั่งเป็น feel นมปั่นมาเป็นชื่อเมนูว่ายูนิคอร์น
ใช่ ยูนิคอร์นน่ารักมากสีแบบ rainbow
ของผมเป็น ครัฟเฟิลและโอริโอปั่นมากินกันแต่ของหวานร้านนี้ไม่ได้เยอะใช่ปะแต่ครัฟเฟิลเขาอะอร่อยอยู่นะ
รองเท้า อร่อยมาก
อร่อยอร่อยอร่อย มามืด
เหมือนอะไรวะเหมือน Krispy Kreme แล้วเอามาอบกรอบอ่ะ
แต่นี่คือครัฟเฟิลเขา เหมือนโดนัทกรอบแป้งข้างในมันหนึบๆอะอร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยเฉยเลย ตอนแรกว่าจะกินเล่นๆให้ทุกคนดูแบบว่ากับวิวไปมากลายเป็นกินจริงจังอีกแล้ว
กินน้ำดีกว่า ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นสแตมบีด เคยฟังวะ
เป็น feel แบบนมหวานอะ
อร่อยเนี่ยแต่
แต่ความตกแต่งหน้าตาของหนูอะ น่ารักมาก สำหรับวันนี้ที่เราไปมาก็ไปมาตั้งแต่ซาชิมิ นะใช่ไหมหาดลับ
กินนานนะ
<laughs> กำลังรื้อฟื้นอยู่ว่าเราไปไหนมาบ้าง
คือ เราไปหาดลับ
ใช่หาดลับแล้วก็ไปกินร้านตามสั่งที่อยู่ในหาดลับ
โดยบังเอิญ
ใช่โดยที่มีคนแนะนำมา
จากนั้นไปที่ mission ของเราในวันนี้ก็คือร้านคุณติ๊กที่มีกะเพราเป็ดแบบว่าให้ทั้งตัว
และเผ็ดมาก
แล้วกะเพราเป็ดทั้งตัวว่าเด็ดแล้วเจอเซอร์ไพรส์อีกซี่โครงอร่อยมาก
ใช่
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วก็เป็นร้านที่อยากให้ทุกคนตามมา
ใช่และก็มาจบที่ร้านสุดท้ายที่มาดูพระอาทิตย์ตกนะคะทุกคนบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่แบบ
ตบท้ายที่นี่ เต็มอิ่ม
ครบเหมือนกัน
กับชลบุรีอีกวันห่นึ่งที่อยากให้ทุกคนได้มานะครับบอกเลยว่าดีมากๆ
ใช โอเคก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราลากันไปเพราะว่าฟ้าจะมืดแล้วนะคะ
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านบูสเปซ หยุดทุกวันอังคารเปิด
ปิดวันอังคาร
10 โมงจนถึง 6 โมงเย็น
สำหรับวันนี้และคลิปนี้ลาไปก่อน
ขอเถอะ สวัสดีดีครับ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 กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฮั่นแน่ยังดูกันไม่จุใจใช่ไหมงั้นคลิกด้านข้างแล้วไปดูความสนุกกันต่อได้เลย
และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรา 3 คนกันด้วยนะคะ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมาอัปเดตความอร่อยให้ทุกคนได้ดูกัน